สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวจี้ทดลองนะครับจี้ทดลองที่จะเข้าในอีเวนต์เกมเศรษฐีเกาหลีในเร็วๆนี้นะผมก็ชนะ5ครั้งก็จะได้จี้ทดลองนี้มานะครับความสามารถของมันนะเมื่อฝ่ายตรงข้ามวาร์ปนะครับจากการที่ไม่ใช่การทอยนะครับโอกาส 40 เปอร์จะดึงฝ่ายตรงข้ามมาตรงที่เรายืนนะครับแล้วก็ขโมยเมืองที่แพงที่สุดของฝ่ายตรงข้ามนะครับถ้าไม่แสดงผลจะบวกเพิ่มทีละ 30 เปอร์นะ ผมจะเล่นกับ ลูเซียฮันบกนะครับความสามารถของลูเซียฮันบกก็เมื่อก่อสร้าง3อาคารโอกาส 45 เปอร์จะย้ายไปตำแหน่งจุดยืนนะครับบวกเพิ่มทีละ 15 เปอร์เมื่อไม่แสดงผลแล้วก็จะพ่วงกันป้ายสี 60 เปอร์มาด้วยนะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับเมื่อตก landmark หรืออัปเกรด landmark ของเรานะครับโอกาส 90 เปอร์จะดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลัง 4 ช่องมาตกโอกาส 70 เปอร์จะสลายการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามนะ ไปเราเล่นกัน
어서 와. 스타트.
มา เจอกับ
주사위 던질 순서를 정 합니 다.
พีฮยองรันนะครับ
선이에요. 제일 먼저 시작하세요.
เราดูก่อนนะว่าเขา มีอะไรบ้างที่วาร์ป
My turn.
ไม่แน่ใจนะครับถ้าหมวกนินจากับเมืองเนี่ยถือว่าเป็นวาร์ปหรือเปล่าเราต้องลองนะครับเราต้องลองนะ
더블 10.
มาสร้างสามอาคารไปก่อนลูกโดดไหม45 เปอร์ไม่โดดไม่โดดจะบวกเพิ่ม15 เปอร์นะครับ skill สร้าง land ของ ลูเซียฮันบกนะเอาเบิ้ล
특수 기능을 선택하세요.
ไปในแถวไปในแถว
이동 할 지역을 선택하세요.
โดดไหมเนี่ย โดดแล้วโดดแล้ว
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세 요.
โอ้ วางหลุมน้ำไป
개 체지를 선택하세요. 블랙홀을 설치할 지역을 선택. My turn.
เดี๋ยวเราวางเมืองไว้ก่อน
3.
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่โดนนะครับบวกเพิ่ม15 เปอร์ก็เป็น60 เปอร์เนาะ เพียยองรันเนี่ยเหมือนจะมีป้ายสี2ครั้งนะครับเรามีการป้ายสีนะตัดการ์ดไหมไม่ตัดโอ้โหตัดการ์ด40 เปอร์ของเรานะครับในหลุมมุดไปแถวนะไม่ตัดนะ มา เบิ้ลลูกเบิ้ล
더블 12.
โดดไปสวยงามสวยงาม โอ
블랙홀을 설 치할 지역을 선택하 세요.
้โดนนะครับโดนของ เฮียยองรันติดนะเดี๋ยวเรา
블랙 개 체지를 선택
จัดเทศกาลไปก่อน
시상 시
ปาบเข้าไปไม่มีป้องกันนะ
대박!
หลุมละลายเลย คือเรายังไม่เจอสายวาร์ปนะเราเลยบอกอะไรไม่ได้นะครับ
반 가 워. 스타트!
มา เกมที่2นะครับเจอกับนาเดียนะ
주사위 던질 순서를 정합니다. 두 번째 차례네요.
นาเดียใส่อะไรมามั่งนี่ เขาใส่แปนลอยกับแปนไปพื้นที่พิเศษนะครับเขามีวาร์ปนะเดี๋ยว รู้เลย ป้าบเขาให้แปนไปพื้นที่พิเศษยังไม่ติดนะครับ
2
ติดไหมเนี่ยครั้งที่2ยังไม่ติด53เปอร์เข้าไปแล้ว เบิ้ลอีกทีนอนคุกนอนคุก ไปเราไม่ต้องนอนตามเขานะ ไปในแถวไปในแถว โดนลูก ยังไม่ติดนะครับยังไม่ติด
2
เป็น60เปอร์นะสร้างแลนของเรา ติดแล้วนะ อ๋อ แหมหลายกาดหลายกาด
시상식 개최지를 선택하세요.
ดักเทศกาลก่อน
선택하세요.
เดี๋ยววางดำไว้ที่เงาครับดักเทศกาลเข้าไป เรามีสลายป้องกันเอ้ย เรามี ไอ้น่ะกันทาสีนะครับ อ้าวหลมละลายเลย
어서 와.
ยังไม่เห็นความสามารถของ โดรนที่เราใส่มาแล้วโดรนทดลองเลยนะ
스타트!
อ่ะ นี่แหละนี่มีออนนี่ครับมี
주사위 던 질 순서 를 정합 니다.
วาร์ปนะครับมีวาร์ปนะ
두 번째 차례네요.
เขาใส่อะไรมาบ้างเนี่ย เขาใส่แปน ไปพื้นที่พิเศษนะครับ รองเท้าโอ้โหแล้วก็หมวก อันนี้ด้วย หมวกไทเทเนียมนะครับ เบอร์2แปนยังไม่ติดนะครับแปนยังไม่ติดนะแปนพิเศษเขายังไม่ติดนะ กลับเมืองไหมกลับเมืองจ้า
카드를 보관합니다.
ไปในแถวไปในแถวไปในแถว
선택하세요.
โดนลูก ยังอย่าทำกลัวเขาสิอย่าทำกลัวเขา
더블 2.
โดนลูกสวย
시상식 개최지를
จัดเทศกาลเข้าไปก่อน
블랙홀을 설치할 지역을 선택하세요.
วางนี่ ปาบเข้าไป หมวกไทเทเนียมเขาแสดงผลไปแล้วนะ เราเบิ้ลอีกทีนึงรู้เรื่องเลย ออก10โอ้โหทำไมไม่เบิ้ลล่ะลูก เขาเบิ้ล12ไปแล้ว ไงต่อไงต่อ เขายังไม่วาร์ปเลยนะยังไม่มีวาร์ปอะไรให้เห็นเลย รองเท้าติดนะครับอ้าว วาร์ปแล้วนะ คือโดนเราไม่แสดงผลนะบวกเพิ่ม30 เปอร์นะครับขึ้นไป70แล้ว วาร์ปอีกแล้ว อ้าว เดี๋ยว
랜드마크
ดึงนะครับดึงมาแล้วเนี่ยดึงเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ติดเลยนะครับโดนเราติดแล้วยึดเมืองแพงนะครับยึดเมืองแพงนะนี่จุดจบสายวาร์ป ติดสปริงไว้ตรงไหนลูกเพ่ เอาติดสปริงไว้เมืองตรงนั้นนะเดี๋ยวเรา เบิ้ล4ได้ อ้าว ได้อยู่ได้อยู่
특수기능을 선택하세요.
ไปดินแดงของฉันดีกว่า
지역을 선택하세요.
อ้าว90 เปอร์ไม่จัดโอลิมปิกนะโอ้โห ไม่งั้นละโดนเอาเบิ้ล12มาแล้ว เบิ้ล2ไปอีกทีนึง แปนพิเศษติดนะครับอ้าวดึงนะครับดึงมานี่จะวาร์ปเหรอ จะวาร์ปเหรอตัดการไหมโอ้ยกเว้น 100% ไม่ตัดไม่ตัด วาร์ปอีกแล้ว เขาวางเมืองคู่ไว้แล้วนะ กลับเมืองกลับเมืองเอ๊ะไม่แสดงผลนะอ้าวถอยตกเมืองเราเอง โอ้ยสปริงยกเว้น อลังการมากเลยนะโอกาสเรามาแล้ว6ลูก6 8ได้อยู่ได้อยู่
방어 카드를 사용할까요?
ไม่แพงไม่แพงใช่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  โดนลูก โอ้โหแป้นเราไม่ติดถ้าแป้นติดนะโดนนะ ถอย10นะครับถอย10โอเค เราต้องตามไปฆ่าเขา ยาวๆลูกยาวๆไม่ <laughs> เบิ้ลเลยนะ เดี๋ยวเราวางหลุมดำไว้ก่อนนะ เมืองนี้ จัดเทศกาลไว้ก่อน ป้าก็ให้มานี่มานี่ บากเขาให้โอ้ยกเว้นนะครับจับเป็นนั่นเดี๋ยวเราเชิญเข้าไปอีกทีนึง บึ้มเขาให้ยึดนะครับยึดเกาะ โอ้โหมียึดด้วยนะโดนเนี่ยหล้มละลายนะครับหล้มละลายนะ อีกสักตาที่อีกสักตาสิ เล่นกับเราหน่อยอีกสักตาสิเขาเล่นกับเราอีกตานึงนะ ถือว่าเป็นการให้เขาช่วยเรารีวิวแล้วกัน เขายังคาใจนะเฮ้ยแพ้ได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ หมดยังเนี่ยเหลือกี่ครั้งเนี่ยของเราอ๋อเหลืออยู่2 รอบ3 รอบนะ โดดลูก แหน่แน่ไม่โดดนะ เราวางเมืองก่อนนะ คือมันบวกทีละ15 เปอร์มันติดน่าจะติดง่ายหรอก เฮ้ย อะไรเนี่ยอ๋อเขามี skill กันจัดโอลิมปิกนะครับโอ้โหว่าแล้วทำไมตานั้นเราไม่จัดโอลิมปิก skill กันจัดโอลิมปิกเขาติดนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ skill นะเป็นอัญมณีนะครับ อัญมณีนะ อ๋อ ผมเคยเจอ skill กัน stop อันนี้เพิ่งเคยเจอนะครับ skill กันจัดโอลิมปิกนะครับ ใช่หรือไม่ โอ้45 เปอร์เลยนะ ไปในแถวแล้ว อย่า warp บ่อยนะอย่า warp บ่อยนะ ถอย3จ้าพวกจะเล่นลายแรกแล้ว เขาเก็บระเบิดของเขานะ warp ใช่ไหมรองเท้าออกนะครับของเราโดนเราเพิ่ม7 เปอร์แล้วยังไม่ดึงนะครับยังไม่ดึงนะ skill เขาอลังการมากเลยอ่ะเราก็ ไม่ทันเหมือนกันนะเดี๋ยวเราต้องเบิ้ล12ก่อนเอ้ยเบิ้ล2ไปก่อน ไปในแถวในแถว โดดไหมโดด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  โอ้ กันอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย อะไรเนี่ย8เลยนะ อ๋อ พอ ประมาณ5 อินกว่า นะกันจัดโอลิมปิกเรานะครับกันจัดโอลิมปิกเราโอ้โหไร้กาดไร้กาด วาบวาบนี่ดึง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 มาก่อนดึงมาก่อนมาหาพี่ก่อน มาหาพี่ก่อนเอ้าเขามีอ๋อเขามีหมวกนะครับหมวกไทเทเนียมเขาป้องกันนะครับเมื่อกี้ ก็เลยไม่มานะอย่างน้อยเขาก็เสียหมวกไปแล้ว รองเท้าติดรองเท้าติด ดึงมาอีกดึงมาอีกอ้าวดึงมานะครับรอบนี้หมวกไทเทเนียมเขาไม่ หมวกไทเทเนียมเขาไม่กันนะอ้าว ยึดเกาะเขาไปแล้วที่เขาซื้อเมื่อกี้ ตัดการไหมตัดการไหมไม่ตัดไม่ตัด ถอยสามไปแล้ว เรามีหมวกป้องกันเหมือนกันนะ โอกาสมาแล้วโอกาสมาแล้ว โจมตีไปเอาอยากได้ก็เอาไป เบิ้ลไว้ลูกเบิ้ลไว้นั่นแหละนั่นแหละบอกเลยอะ ทั้งจัดทั้งเชิญน่ะ จัดเทศกาลมาก่อนปาบเข้าไป โอ้ยกเป็น100 เปอร์นี่แน่เชิญอีกทีนึงเอ้า หมวกไทเทเนียมนะครับหมวกไทเทเนียมเขาคะแนนผลนะ โดนลูกนั่นแหละนั่นแหละ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหมันเกินไปแล้วกันจัดโอลิมปิกด้วยนะ เดี๋ยวเรามาอยู่ ตรงนี้ อ๋อไปในแถวเราไปในแถวนี่หว่า วางไหนดีนะเมืองไหนแพงสุดเขาเนี่ยเมืองนี้แพงสุดใช่ไหม เชิญโอ้ไม่จัดโอลิมปิกนะแต่เชิญนะครับ บึ้มเข้าไป เดี๋ยวอ๋อ เรามีตังค์พอจ่ายนะ โอ้สู้กันมันเลยอะ เอาไงเอาไง รองเท้าออก โดนดึงนี่รองเท้าออกจะวาร์ปใช่ไหมจะวาร์ปไปกับเมืองใช่ไหม เมืองเราไม่แพงนะ เดี๋ยว เราต้องเอาให้ตายรอบนี้ เบิ้ลไหมเบิ้ลด้วยเบิ้ลด้วย สวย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 เดี๋ยวกันก่อนพวกเรื่องเกาะ จัดเทศกาลไปก่อนจัดเทศกาลมาหาเราเราจะได้ยึดเกาะกันนะ ขอเกาะหน่อยบักเขาให้โอ้ โหเหนียวเหนียวมีสปริงครับสปริงเขายกเว้น2 ครั้งนะ โอ้โห เอาไงดีวะเนี่ย มุดปะเนี่ยมุดนะ มุดใช่ไหมเดี๋ยวเรา กลับเมืองดีกว่ากลับเมือง
이동할 지역을 선택하세요.
블랙홀을 설치할 지역을 선택하 세요.
เฮ้ยอะไรเนี่ย อลังการงานสร้างมากเลยนะ เดี๋ยวกันก่อนไว้ก่อน เชิญเชิญ เหมือนเขาจะกันเราจัดโอลิมปิก ยึดนะครับ ยึดเมือง ล้มไหมล้มไหม อยู่ได้ไหม อยู่ต่อได้ไหม อยู่สักแป๊บหนึ่ง หายคิดถึงก่อน ล้มละลายไปแล้วนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ โดรนทดลองนะครับ โดรนทดลอง skill ดึงสายวาร์ปมาหาเรานะครับ ถ้าชอบเป็นยังไงก็รอนะครับ รออีเวนต์ ของเกมเศรษฐีเกาหลีเขา เอาเข้ามานะครับ ก็ตามหากันได้นะไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว บ๊ายบาย
어서 와.